อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปคอร์นนะคะก็มาในเกมอ่าหนูแห่งโชคลาภนะคะ ทุกคนเห็นว่าเล่นเกมนี้ไปแล้ว feedback ในการที่ทุกคนดูอะเยอะ ก็เลยมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะป๊อปคอร์นพกทุนมาที่เท่าไหร่ วันนี้พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนสำหรับเกมน้องหนูของเรานะคะใครยังไม่เคยเล่นเคยลองนะคะ เข้ามาดูป๊อปคอร์นได้นะป๊อปคอร์นขอไปอาที่ bet สามบาทก่อนแล้วกันนะคะเบาๆชิวๆเนาะ ขอ bet สามบาทก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ยังไงแตกแล้วเราค่อยเพิ่ม bet เนาะทุกคน อ่า อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวป๊อปคอร์นมาเล่นให้ดูทุกๆเกมเลยนะจ๊ะ อ่าน้องหนูจะว่ายังไงนะจ๊ะวันนี้ อ่าเทอร์โบไปเลย ยังไม่เจออะไรที่หนักๆสำหรับ bet สามบาทนะทุกคน สำหรับ bet สามบาทนะ ก่อนอื่นเลยนะคะป๊อปคอร์นก็ต้องฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ อ่าทุกคน bet สามบาท <laughs> ยังไม่มาเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะยาวไปยาวไปเลย bet สามบาทยังนิ่งและก็ยังเงียบอยู่ เมื่อกี้มา bet มา bet ห้าบาทลองดูนะคะทุกคน อ่ะ <laughs> ยังไม่มีช็อตไหนที่แบบว่าเอ่ม แตกหนักๆเต็มๆบ้างเลยอะทุกคน นี่ก็จะมาลองดูนะทุกคนว่า bet bet เท่าไหร่ที่เขาแตกเยอะๆหนักๆเนาะทุกคน เอาจนเจอเนาะเราวันนี้ <laughs> หนูเล่นแล้วนะทุกคนวันนี้ แตกไม่เยอะอะ แตกไม่เยอะอะ น้องน้องไม่ได้โดดเยอะขนาดนั้นอะทุกคน ไม่ได้โดดเยอะขนาดนั้น ขอไปที่ bet สิบบาท เราต้องค่อยๆไล่ไปนะทุกคนวันนี้เราพกทุนมาน้อยนะทุกคนเราพกทุนมาแค่ห้าร้อยบาทเคปะ อ่ะไม่โดดไม่อะไรเลยทั้งสิ้น bet สิบบาทก็ยังนิ่งแล้วก็ยังเงียบอยู่ เอายังไงฮะ หนูเอาไงหนู หนูเอาไงอะ สิบห้าได้ปะ สามสิบสักเท่าไหร่ดี สิบหมุน ขอเป็นเบสสามสิบสักสิบหมุนนะทุกคน มาปะ มาปะทุกคน หนูเล่นละวันเนี้ย เอาไงเนี้ยน้องหนู หนูเล่นแล้ว <coughs> อ่ะ วันนี้โดนหนูเล่นแหละ <laughs> เป็นไงดอกแรก โอ้โห สามพันจ้ะ สามพันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ ตั้งแต่ bet สามบาทยัน bet สิบบาทก็ไม่มีท่าทีหรือวี่แววว่าจะมาอะคิดว่า bet สามสิบมาแล้วกัน คิดว่า bet สามสิบมาก็แล้วกันนะทุกคน อ่า bet สามสิบเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็คือแบบหืม สำหรับใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะคะ วันนี้เกมหนูก็คือ bet สามสิบบาทนะทุกคนไปตามได้นะทุกคน เพราะว่า bet ไล่ bet ให้ดูแล้วนะทุกคนว่าอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ ตามนี้เลยครับทุกคน แต่ว่านี่ไง ทีเดียวแล้วก็เงียบหายเฉยไปเลย เฉยไปเลย ขอ bet ห้าสิบสักสิบหมุนนะ ขอ bet ห้าสิบสักสิบหมุนนะครับ สองพันจ้ะ bet ห้าสิบมาแล้วสองพันจ้ะทุกคน อ่ะ เริ่มมาแล้วนะ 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 เล่นเกมหนูน่าจะเป็นครั้งที่สามหรือที่สี่นี่แหละทุกคน ตัวแพงปะพันห้าครับ ปังอยู่นะ ปังอยู่นะ ทุกคน เอาเทอร์โบไปเลย เอาเทอร์โบไปเลย จะได้แต่งจุกๆ โอ้โห ทุกคน ดอกนี้สวยมาก ห้าพันครับ กราบ กราบ กราบกลานงามๆ กราบกามงามๆเลย สำหรับใครที่อยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูนะคะ ทุกคน คอมเมนต์มาได้เลยนะป๊อปคอร์นเล่นให้ดูทุกเกมเลยนะจ๊ะ อืม นี่ก็น้องๆ เอฟ ซี ขอมาขอ bet ละร้อยบ้าง โอ้โห แม่ หนึ่งสอง โอ้ หมื่นสี่ทุกคนดอกนี้ โอ้โห ต้องไปแล้วปะ ต้องไปแล้วปะถามจริง ต้องไปแล้วปะทุกคน ดูแต่ละดอกเขาดิ ต้องไปแล้วปะทุกคนก็เห็นว่าตอนเริ่มเริ่มเริ่มแรกแรกเลยคือน้องเงียบมาก น้องเงียบจนน่าใจหาย เข้าใจปะ <laughs> น้องเงียบมาก เออ เมื่อกี้ก็เหมือนจะโดดนะ เมื่อกี้ก็เหมือนจะโดดนะน้อง ขอลอง bet ห้าร้อยได้ป่ะทุกคน <laughs> ขอลอง bet ห้าร้อยได้ป่ะทุกคน นี่นิดหน่อยหน่อยนะ <laughs> กดเองก็ได้อะ <laughs> โอ้โห แม่ อืมสามทีแล้วนะอ่ะสี่ทีอ่ะห้า อ่ะหกทุกคน bet ห้าร้อยเจ็ด แปด เก้า เก้าเก้าทีแล้วกดไปเก้าทีแล้ว bet ห้าร้อยไม่แตกโอ้โหดอกนี้ขอเธอ ขอเธอ ขอเธอ โอ้โหแม่ตัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ก็นะ ห้าร้อยนะทุกคนก็นี่ไง <laughs> ทุกคนก็ห้าร้อยก็ได้แค่ทุนเนี่ยเห็นปะเรากดห้าร้อยไปเกือบสิบทีนะเมื่อกี้ไม่แตกนะทุกคน ไม่แตกนะครับ bet ห้าร้อยไม่แตกนะเมื่อกี้โอ้โหหมื่นโอ้โหดอกเมื่อกี้หมื่นเลยเหรอ โอ้โหทุกคนปังนะจริง หนูปังมากแม่ โอ้โหเมื่อกี้อยากจะแตกก็แตก อือดอกละหมื่นนะทุกคนอ่ะสำหรับป๊อปคอร์นก็วันนี้สำหรับเกมหนูนะทุกคนขอพอเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเดี๋ยวเราไปเกมกำนันสาวคาวบอยกันต่อเลยดีกว่านะทุกคนสำหรับน้องๆ เอฟ ซี ที่ขอมาเดี๋ยวเราไปเกมกำนันสาวคาวบอยกันเลยดีกว่าก่อนจากกันไปนะคะป๊อปคอร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องป๊อปคอร์นด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปป๊อปคอร์นก็มาลงคลิปวันละ สองถึงสาม คลิปนะช่วงเวลาเย็นๆนะคะฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าวันนี้ขอกราบสวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ